ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง เหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อฉ่ำ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง วัดท้องคุ้ง จังหวัดสมุทรปราการ เหรียญนี้ที่เรียกกันว่า เหรียญตาย สืบเนื่องมาจากเป็นเหรียญที่ใช้ทำในงานพระราชทานเพลิงศพของท่านในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นั่นเอง หลวงพ่อฉ่ำสร้างวัตถุมงคลเอาไว้คือ ตะกรุดผ้ายัน พระเนื้อผงมีทั้งหน้าเดียวและสองหน้า สำหรับเหรียญรุ่นแรกปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นั้น เหรียญรุ่นนี้ ซึ่งที่เรียกกันว่า เหรียญตาย แต่ก่อนยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ว่าเหรียญนี้ทันหลวงพ่อหรือไม่ แต่มีหลักฐานและข้อมูลยืนยันภายหลังว่า เป็นเหรียญไม่ทันหลวงพ่อสร้าง เนื่องจากเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นสำหรับแจกในงานพระราชทานเพลิงศพของท่านในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยมีพระมงคลสันทโรเป็นผู้ไปว่าจ้างร้านปะวโรประตูผีกรุงเทพเป็นผู้ปั๊มเหรียญจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดสิบสอง เหรียญ เป็นเนื้อทองแดงแบ่งเป็นกะไหล่เงินห้าร้อยเหรียญกะไหล่ทอง ห้าร้อยเหรียญ เนื้อเงิน แปดสิบสองเหรียญโดยเหรียญนี้ปลุกเสกโดยอาจารย์มาวัดโมกและหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วอีกด้วย ลักษณะของเหรียญ เป็นเหรียญเสมารูปเหมือนหน้าตรงครึ่งองค์ อักษรภายในระบุว่า หลวงพ่อฉ่ำ วัดท้องคุ้งพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ด้านหลังเหรียญนั้นเป็นยันห้า นอกจากจะเป็นรุ่นที่ทำในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองแล้วยังมีเหรียญรุ่นที่ไม่ได้บุพศออกมาอีกด้วย ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าและในปีต่อมาก็มีการทำอีกในปีพศสองพันห้าร้อยแปด ก็มีการจัดสร้างขึ้นมาอีกเช่นกัน สำหรับที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านได้สร้าง ผ้าขอดผ้ายันตะกรุด และปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดท่านสร้างพระผง เป็นเนื้อผงขึ้นมาบรรจุ ลงกุเอาไว้ มีทั้งพิมพ์ปิดตาและพิมพ์พระพุทธและต่อมาทางวัดได้เปิดกุให้ประชาชนได้เช่าบูชา สำหรับพุทธคุณของเหรียญ ที่ท่านได้ สร้างมานี้ มีเด่นทางด้านเมตตามหานิยม ครับและนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่า เกี่ยวกับเหรียญเสมารุ่นแรก ของหลวงพ่อ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ให้ท่านได้ฟังในวันนี้สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟังและไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ